ทีนี้เรามาดูคุณทักษิณกันหน่อยนะ คุณทักษิณพูดว่าอย่างไร ไปหาเสียงที่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยคุณสมชายและก็คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ เป็นการช่วยเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ฟังช้าๆชัดๆนะฮะที่คุณทักษิณประกาศเฟสสาม เฟสสามก็คือตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไป ไม่เกินหกเอ้ยตั้งแต่อายุสิบหกปีขึ้นไป ไม่เกินหกสิบ อ่า ก็คือเป็นคนส่วนมากอ่ะ ถ้าถ้าผมเดาเนี่ยมีน่าจะเยอะสุดสิบห้าล้านกว่าคนนู้นมั้งครับ เพราะว่าเฟสแรกเนี่ยประมาณอาตีเยอะๆไปก่อนนะสิบสี่ล้าน ผู้สูงอายุสามล้านก็เป็นสิบเจ็ดล้าน นะสิบเจ็ดล้านถ้าเขาจะแจกให้ได้สี่สิบล้านก็ขาดอีกยี่สิบสามล้านน่ะ ขาดอีกยี่สิบสามล้านถ้าเขาจะแจกสัก สิบ จะแจกสักสามสิบห้าล้านคนครึ่งประเทศก็ขาดอีกสักประมาณสิบเจ็ดล้านเห็นไหมฮะ เพราะนั้นเงินก้อนใหญ่ที่สุดเนี่ยมันอยู่เฟสสาม แล้วก็ชัดเจนแล้วนะครับแต่ก็อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้ถ้าประชาชนเรียกร้องเฟสสามเขาไม่แจกเป็นเงินสดนะ เขาจะแจกเป็นเงินดิจิตอล ฝากบอกให้รู้กันด้วย ว่าจะแจกแล้วก็ให้ใช้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ คุณทักษิณบอกว่า วันนี้ใครอายุหกสิบปี วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้เงินหมื่นจะเข้าบัญชี ส่วนคนอายุต่ำกว่าหกสิบปีถึงสิบหกปี รออีกนิดหนึ่ง หลังจากเทคโนโลยีเรียบร้อย ประมาณช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน ก็จะทยอยเข้าบัญชีแล้วนะ ชัดเจนไหม มีนาถึงเมษา ก็จะทยอยเข้าบัญชี มีนาถึงเมษา ก็จะทยอยเข้าบัญชี ชัดเจนไหมครับ ฟังทันไหมมีนาถึงเมษาจะทยอยเข้าบัญชีนะ เอ่อเพื่อไทยพูดอะไรทำหมดนี่คุณทักษิณประกาศนะ แต่วันนี้อาจจะช้ากว่าเดิม แต่วันนี้อาจจะช้ากว่าเดิมเพราะพรรคไม่ได้คุมกระทรวงเหมือนเมื่อก่อน และระบบราชการก็เปลี่ยนไปเยอะ ซึ่งเราก็ทำได้แต่เสียเวลานิดหนึ่ง วันนี้ตนอยากเห็นจริงๆว่าชาวมหาสารคามต้องเปลี่ยนนายกอบจได้แล้ว เปลี่ยนมาอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยจะได้เชื่อมโยงระหว่างรัฐบาลกับท้องถิ่น คือถ้าพูดแบบไม่เกรงอกเกรงใจกันเนี่ยนะฮะก็คือคุณทักษิณก็เอาเงินหมื่นมาหาเสียง นะนะพูดแบบตรงไปตรงมานะ เอฟ ซี คุณทักษิณพรรคเพื่อไทยก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้นะ คือคุณทักษิณเนี่ยพูดชัดเจนบอกว่า พรรคเพื่อไทยพูดอะไรทำตลอด อย่างเงินหมื่นนี้ก็ทำนะ เงินหมื่นนี้ทำแน่เฟสสามจะมาแล้วเนี่ยมีนาถึงเมษา เอ๊ะตอนแรกเนี่ยนะตอนแรกเนี่ยผมฟังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่าไตรมาสสองของปีนี้นะ ก็สักประมาณเมษาพฤษภามิถุนา เมษาพฤษภามิถุนาอันนั้นคือรัฐมนตรีพูดนะ แต่อันนี้คุณทักษิณพูดเนี่ยเร็วกว่าอีกนะฮะ เอาดิ คุณทักษิณพูดเร็วกว่ารัฐมนตรี คุณทักษิณบอกว่า มีนาถึงเมษา รัฐมนตรีบอกไตรมาสสองก็คือช่วงเมษาถึงมิถุนา โอ้ย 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 หัวจะปวดครับ <laughs> จะฟังคุณทักษิณดีหรือจะฟังคุณจุลพันธ์ที่เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังดี คุณทักษิณบอกว่า นายกอบจของจังหวัดมหาสารคามเนี่ย ต้องเปลี่ยนได้แล้ว แล้วก็ต้องเปลี่ยนมาอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทย จะได้เชื่อมโยงเอาระหว่างรัฐบาล กับท้องถิ่นนะ อืม นะครับ ก็ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าไงล่ะนี่คือข่าวล่าสุดนะหากชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด ซับสไครบ์เอาไว้ได้เลยนะฮะ รัฐมนตรีหนิม บอก เมษาถึงมิถุนาคือไตรมาสสอง ไตรมาสสอง แต่คุณทักษิณบอกเอ่อเมษาเอ้ยมีนา มีนาเมษาพฤษภา คุณทักษิณบอกประมาณ เฮ้ยคุณทักษิณบอกมีนาถึงเมษานะครับ เช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม นี่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ อืม ร้อยสามสิบเก้า อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรี อันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นนะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนักร้อยกรัมบวกบวกขายแค่เก้าสิบเก้า อร่อยมากหมูแผ่นนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่น ไม่มีแป้งนะครับหมูล้วนๆทั้งหมูทุบหมูแผ่นหมูทุบเนี่ยจากสิงห์บุรีหมูแผ่นจากนครชัยศรีผมจุดยืนเนี่ยสนับสนุนสินค้าชุมชนของชาวบ้านของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ ได้สนับสนุนทีมข่าวด้วยเดี๋ยวกัดให้ดูนะครับ นะ กรอบมากนะนี่ขนาดแกะกินมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยฮะ หมูแผ่นน้ำหนักร้อยกรัมนะน้ำหนักร้อยกรัม บวกบวกเนี่ยนะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองหรือจะเอานี่ครับ น้ำพริกกากหมูสูตรแม่ผมเองยุคนนะครับ เห็นไหมฮะกากหมูนี่ผมทำตามใจที่ผมชอบกินนะครับเอากากหมูเนื้อเน้นๆอยู่ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นน้ำพริกสูตรเมืองน่านนะครับสูตรอำเภอปัวจังหวัดน่านน้ำหนักร้อยกรัมบวกบวกชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาท ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับสนับสนุนสินค้าชาวบ้านสนับสนุนสินค้าชุมชนเป็นชุมชนแบบพรีเมียมนะครับของดีของมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนผมด้วยนะครับนะยุคนนะครับผมก็พูดตรงๆนะกำลงกำไรเหลือผมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็เอาไปช่วยชาวบ้านเอาเป็นค่าใช้จ่ายของทีมงานเพราะมีนักข่าวมีทีมข่าวมีทีมช่างภาพข่าวเธออะไรเงี้ยนะมีรถต้องไปเดินสายทำโขงทำข่าวตามที่คุณผู้ชมเห็นในสถานที่ต่างๆก็ได้มาจุนเจือตรงนี้นะแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงผมจะมีสินค้าอีกมากมายนะครับทีมงานเขาจะแปะเป็นเป็นเป็นใบสินค้าอยู่ด้านล่างคอมเมนต์หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองเลือกดูได้นะครับ